ความเป็น assassin เนี่ยเราดูจาก mobility นะแบบปิ้งเบิ้งได้อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็น assassin ได้นะครับ
All shall be redeemed.
แต่ด้วยความที่ไอเทม mage ที่เข้า jungle มีแต่ Loki Curse เนาะมันจึงทำให้ mage หลายตัวเข้าป่าแล้วไม่ค่อยดีนะเช่นเอ่อ mage เนี่ยมันมีการโจมตีหลายรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็น burst damage นะหรือ continuous damage เวทอะไรเงี้ยนะอ่ะ continuous damage เวทก็คือ
Embrace heaven,
ดี พี เอส นะครับผม
embrace victory.
ไอ้พวก ดี พี เอส เนี่ยมันไม่ได้ต้องการความรุนแรงอะไรมากมายนะ Loki Curse เนี่ยมันเน้นแบบสาย burst damage อะไรพวกเนี้ยมันจะเหมาะกับกลุ่ม assassin จริงๆที่แบบ assassin juker นะครับผม mage ที่เป็น juker เช่นคิล่าเช่นซิลอะไรเงี้ยเป็น juker เนาะกับ mage อีกประเภทหนึ่งที่เป็นลักษณะสลับตี
Heaven guides my hand.
dam damage ก็จะเป็นพวกดาซี่อะไรพวกเนี้ยก็จะแบบรุนแรงไปเลย Loki Curse จะเหมาะครับผมแต่ถ้า mage อีกประเภทหนึ่งที่มันน่าจะเข้าป่าได้แต่มันไม่มีไอเทมสำรองมันเลยก็คือ mage ดี พี เอส หรือ mage แบบนัวไฟหน้าแนบตีนอะไรประมาณนี้ผมและมีการไปปรับรีเวทานเนาะผมจึงแบบลองทดสอบดูว่าเอ๊ะรีเวทานเนี่ยมันมีในสิ่งที่
I will purge the wicked.
Lauriel ต้องการอยู่นะครับคือเกราะนะแล้วก็เลือดนะหรือเวลามันมีเวลาเองทำให้ Lauriel อยู่ใน fight ได้นานขึ้นเนาะมันเลยทำให้อ่า Lauriel เนี่ยสามารถ jungle ได้ของมันเริ่มดีอ่าตอนนี้เรามาดูสิ่งที่ Lauriel ต้องการมากที่สุดในเกม อาร์ โอ วีนะอาจจะไม่ใช่ damage ก็ได้อาจจะไม่ใช่
I sense great evil.
damage เวทหรือ เอ พี เนาะพวกนี้ต้องการพวกลด cooldown ครับเพราะว่ามันสแปมแล้วติด true damage เนาะอย่างเงี้ยนะครับสแปมติด true damage นะแล้วก็นะเราต้องการพวกลด cooldown แล้วเนาะเราต้องการอะไรอีกต้องการ mana นะเพราะเป็น mage spam นะครับ mana ค่อนข้างเปลืองมากซึ่งการ jungle เนี่ยตอบโจทย์ไหมก็ได้นะเพราะ jungle มี buff ฟ้านะไม่ลืมนะว่า buff ฟ้าเนี่ยได้ในส่วนของลด cooldown ด้วยเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น การได้ลด cooldown มาไวหรือมี
All shall be redeemed.
mana ได้ใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยนะครับใน team fight เนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่ได้นานนะครับผมแล้วก็รีเวทาเนี่ยมีในส่วนของการ burn ไฟเนาะนะในระยะประมาณ หนึ่ง เอ็ม มั้งถ้าผมจำไม่ผิดคล้ายๆก่อไฟนะแต่ว่า Lauriel เป็นตัวละครที่มันเข้าไปหน้าแนบเท้าอยู่แล้วนะครับผมก็ทำให้ Lauriel สามารถที่จะ
Embrace heaven,
เอามา jungle
embrace victory.
ในการออกของประมาณนี้ได้เนาะ
An enemy has been defeated.
โอเคเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมสังเกต mana เราหมดหลอดเลยโอเคถ้าเราเล่น Lauriel ในส่วนของการ mid lane เนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือ mana เราไม่ค่อยพอนะจึงมีไอเทมอย่างมาใจ ที่เราเห็นเนาะมาใจ
I will purge the wicked.
มาใจเนี่ยจะมีสิ่งที่ Lauriel ต้องการคือมีลด cooldown แหละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในส่วนของเลือดแล้วก็มีในส่วนของพลังเวทนิดหน่อยนะครับเวลามันคือมาใจเนี่ยคืองี้นะครับ เออ Mejai เนี่ยมันทำให้ mage พวกเนี้ยไม่ต้องกลับบ้าน mage พวกเนี้ยส่วนใหญ่จะคล้ายๆ carry เลยนะคืออย่าอย่ากลับบ้านบ่อย เพราะว่ามันไม่ต้องแบบไป burst damage อะไรศัตรูหรือไล่ฆ่าอะไรมากมายนะครับ เพียงแต่ว่าคุณสามารถที่จะฟาร์มได้นานๆนะครับนะในเกม MOBA เก่าๆเยอะแยะครับผมที่เราเห็นเนี่ยนะใน DotA แล้วพวกนี้ก็จะเป็น Death Prophet นะครับผมยกตัวอย่าง Death Prophet มาบ่อยมาก ผมไม่แน่ใจมันชื่อ Death Prophet ไหมที่มันปล่อยผีได้นะครับเป็นวิญญาณอะนะแต่ตอนสมัยเด็กๆเขาเรียกปอบปอบนะผมไม่แน่ใจทำไมต้องเรียกว่าปอบไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นตัวผีมั้งนะครับเหมือนผีปอบมาเป็นคนแก่ๆนะครับซึ่งเป็น damage เวท ดี พี เอส นะครับผมอยู่ใน fight นานๆนี่ฆ่าได้ห้าตัวเลย ความโหดของของ Death Prophet สมัยก่อนคือเป็น mage ที่ยืนใน fight แล้วฆ่าคนได้ห้าคนอะ แล้วก็แบบ imba อยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมนะลักษณะการเล่นของ Death Prophet คล้ายกับ Lauriel เลยนะครับผมคือเน้นสแปมเน้นเลือดเน้นถึกนะเราสังเกตว่าสมัยนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องออกของ damage เวทเลยนะ ดี พี เอส ไปเรื่อยๆ ดี พี เอส ไปเรื่อยๆออกขวามันคุ้มไหมก็กำลังทดสอบนะน่าจะคุ้มเพราะว่ามีเกราะมีเลือดนี่มีเวลานี่มีสิ่งที่ Lauriel ต้องการนะครับแล้วเราก็อ่ะเราไงเห็นไหมตีไม่เข้าครับผมเพราะเรามีเกราะโอ้แต่เยอะเหลือเกินสแปมโอ้โหโยแล้วก็ Sonic Boots เนาะให้เกราะมาค่อนข้างดีเลยแล้วก็การ auto attack นะอยู่ใน fight ได้นานครับเอาตอนนี้สมดุลละแต่เมื่อกี้เจอราชาเทพครับผมแต่ต้องคอยดูดีนะตัวนี้ต้องมี buff ฟ้านะต้องมี buff ฟ้าโอ้โหคือเราเรียกไม่ต้องไปเร่งทำจังหวะช่วงต้นเกมมากนะครับผมอ่าการออก Sonic Boots เนี่ยถ้าใครยังงงๆกับเรื่อง Sonic Boots เนี่ยสามารถที่จะย้อนไปดูในส่วนของคลิปเดียวนะผมจะมีซีรีส์หนึ่งที่เรียกว่าอะไรนะฟังคลิปเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตนะน่าจะเป็นซีซั่นเก้านะครับที่พูดถึง Sonic Boots นะครับแล้วก็ใครอยากเสริมความรู้ก็ไปอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ อี พี อี พี เท่าไหร่วะ อี พี เจ็ดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเจ็ดหรือแปด แปดน่าจะเป็นมุรามาสาเจ็ดน่าจะเจ็ดครับผมที่พูดเรื่อง mage นะครับดู อี พี ที่เจ็ดแล้วก็ไปดู อี พี ล่าสุด อี พี เก้าพูดถึงรองเท้าแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมจึงออกเป็น Sonic Boots ให้กับ Lauriel นะครับยืนใน fight นานๆนะไม่ได้ต้องการกัน ซี ซี อะไรมากมายแล้วก็ชิ้นที่สามเนี่ยปกติในการ jungle ต้องเป็น mobility นะไม่ว่าจะเป็น Blitz Blade ทุกสายจะเป็นแบบ Blitz Blade อะไรเงี้ยดูดิเราถึกมากเลยนะเราถึกจริงนะดูดิสแปมเรื่อยๆนะครับผมสแปมเรื่อยๆครับผมยืนดีๆสแปมเรื่อยครับผมโอ้ โอเค โอ้ เอ่อถ้าออกของแบบนี้เราจะอ่อนแอต่อ Damage Dealer อย่าง mage หรือเปล่า ตอบว่า ใช่ครับอ่อนแอ แต่อย่าลืมว่าตามธรรมชาติของ mage จะไม่ต้องจะไม่มี
Embrace heaven,
auto attack
embrace victory.
บางตัวเป็น auto attack เช่นพวกกาลีนู่นนี่นั่น พวก mage ดี พี เอส แบบ auto attack เนี่ยเกมนี้ยังน้อยอยู่นะครับผม จะมีพวกกาลีมาจ้าอะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งเราเจอเอ่อกาลีเนาะแต่กาลีเนี่ยน่าจะเป็น ร้อย เอ ดี บวกกับ สิบ เอ พี เนาะซึ่งตีเบากว่า
I will purge your
กาลีนะ ครับผม ก็เลยไม่กลัวมาก แล้ว mage แต่ละตัวต้องใช้ skill เราไม่มี buff ฟ้านะครับผมไม่เป็นไร สวย เห็นความโหดหรือยังครับ เราต้องวิ่งหา buff ฟ้า เอ้า buff ฟ้าได้ละ โอเค ต่ออธิบายต่อนะ ก็เหมาะสมครับ ปกติชิ้นที่ สาม จะเป็น Witchblade ถูกไหม ในสายของ ดี พี เอส โจมตีกายภาพ แล้วก็ในส่วนของ ตัว Fighter No Tank ส่วนใหญ่ชิ้น สาม จะเป็น Gaia Standard มี Mobility ห้าเปอร์เซ็นต์หรือตัว Burst Damage จะเป็น Broken Spear นะครับผม หรือ ตัว Assassin จะไม่ใช่ Mobility ละ Assassin ส่วนใหญ่จะเป็นพวก Soul Scar ถ้าเป็น Mage แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของกายภาพจะเป็น Longinus ครับผมทำไมพี่ไม่มี Mobility ให้ Assassin เพราะ Assassin มันส่วนเอ่อทุยเพราะถุยอีกรอบหนึ่งเพราะ Assassin ส่วนมากมันจะมี Mobility อยู่แล้ว นาคงนาคอสนู่นนี่นั่นบางตัวเป็น Super Momentum เลยนะครับ เช่นตัวคิล่าอย่างเงี้ยเป็น Super Momentum เนาะ เพราะฉะนั้นกีล่าก็ไม่จำเป็นที่ต้องออก Mobility นะครับ หรือถ้าเราจะเล่นในส่วนของ Roaming อะไรพวกนี้นะชิ้นกลางเกมส่วนใหญ่จะเป็นพวกอะไรนะ Forty Revenge ถามว่า Forty Revenge มาออกในช็อตนี้ได้ไหมถามเอ่อตอบว่าก็พอได้นะ เพราะว่ามันมี เอ โอ อี skill ที่ค่อนข้างจะดีนะ แต่เราต้องการการสแปมที่รัวแล้วก็ได้เกราะ นะครับ Forty Revenge ได้แต่เลือดเนาะผมต้องการเกราะครับผมอยู่ใน fight นานๆเนาะเกราะจะค่อนข้างสมดุลกับ Lauriel การเอา Lauriel มา jungle จะทำให้ Lauriel มันปลดผลึกอะไรบางอย่างครับผม ปลดผลึกที่พูดนี้ก็คือในเรื่องของ สิ่งที่ Lauriel ต้องการคือ buff ฟ้าครับผมเราสังเกตว่าการแข่งต่างๆเนี่ย Lauriel จะเป็นที่ต้องเก็บ buff ฟ้าเลยนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะมี combo แบบ นะ jungle ไม่ต้องเอ่อ jungle ไม่ใช้ mana เนาะ เพื่อที่จะ เอ่อเอา Lauriel ให้ไอเอา buff ฟ้าให้ Lauriel นะครับผมไม่ใช่เอา Lauriel ให้ buff ฟ้านะ เนี่ยเรายืนใน fight ได้นานนะสังเกตไหมดูดิเรายังไม่ตายเลยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ปวดไม่ตายครับผมสแปมเลย โจ๊กเกอร์เยอะพอสมควรครับผม สแปมในวงครับผมเปิดวงเลย โอ้โหเลือดไม่ลดเลยครับผม Lauriel ฉบับดีเวทานนะครับ ถ้าใครอยากเอ่อไม่อยากโดนขัดเยอะอาจจะเป็น เอาในส่วนของไอ้นี่มาก็ได้ พยายามอยู่ในวงไว้ Your team has destroyed a tower.
หัวเราะสะใจมาก แต่สูตรนี้ damage มันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มันเน้นสแปมไปเรื่อยๆนะครับผม เราไม่ต้องกลับก็ได้มั้ง โอ้ลิงดันสูงๆเหมือนกัน เออแต่เกมเราก็ไม่ได้นำนะ
I will purge the wicked.
ศัตรูนำปะ สังเกตการยิ่งสแปมเยอะไอคอนนี่ทำงานเยอะนะครับผม ปกติเราเอาไดเดมมารีด damage ก็ได้เนาะทำไม
An enemy has been defeated.
ลิงโยนหรือเปล่าทีมนู้น ลิงก็ไม่ได้โยนนะ อ๋อ ลิงโรมมิ่ง ลิงเล่นโรมมิ่ง ถามว่าลิงโรมมิ่งได้ไหมตอบว่าได้นะ มันเป็น scout นะครับผม อ้าว แล้วตอนนี้เราเจอ fighter นัวแท้งอย่าง อย่างตัวอะไรนะ มาจ้าออกขวานเหมือนเราเลยว่ะ เหมือนดูช่องเราเลยอะ ดูดิ มาจ้าออกขวานเหมือนเราเลย เฮ้ย ระหว่างสาย mage หน้าแนบเท้าเจอสาย mage หน้าแนบเท้าด้วยกันแล้วครับผม นี่เป็นศึก Lauriel กับมาจ้านี่หว่า ในการดวลกัน
All shall be redeemed.
เปิดสแปมเลยครับผม
Heaven guides my hand.
สวย เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าเติมเลือดเต็มๆโอเคนะครับ คือเกมไม่ได้ซีเรียสมากเราอาจจะเลือกมังกรแบบเปิดตอนไหนก็ได้เนาะจริงๆ ไม่จำเป็นที่ต้องแบบ เปิด
I sense great evil.
ตรง timing คือเก็บศัตรูหมดหรือไปดันพร้อมกันแล้วค่อยปล่อยมังกร ถ้าเกมไม่ได้ตึงก็ปล่อยตรงไหนก็ได้นะ ว่านะ โอเคที่ต่อไปเราจะเป็นเลเบซิ่งเลเบซิ่งน่าจะเป็น item คู่กันเลยนะครับผม นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้Lauriel jungle ครับ วันนี้เจอกับ มาจ้านะครับผม ไล่เลยครับผม เลือดไม่ลดนะฮะ เป็นหนึ่งตัวแท้งครับตอนนี้ มาแล้วครับ เราเป็นโซสกอร์ก็ได้เนาะ แต่ทีมนู้นเล่นแปลกๆ อ้าว เราปล่อยมังกรมา มีลิงมาตีด้วยเว้ย เราตึงเลย โอ้ มันตัดเลน ตัดคีบอะครับผม เท่าไหร่
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เราจะตั้งป้อมอย่างนี้เลยดูดิ ใครทำอะไรเราได้ เรายังไม่มีทอยนะ มาจ้าค่อนข้างจะเจ็บเลย โอ้ โอ้ เราโดนนี่ตีแรงมากเลยนะ ลิกเตอร์ปะ
Ultimate.
ที่สุดท้ายได้เป็นทอยนะ เพราะว่าตอนนี้เรา magic เอ่อ resistance เราน้อยมากนะ ความเป็น balance ไม่ค่อยมีนะครับ
Embrace heaven,
Your team has destroyed a tower.
embrace victory.
มาฟ้าก่อนนะครับ
Shut down.
คือทุกชิ้นมีเหตุผลนะ ผมไม่ได้เกรียนที่จะมาออกรีเวทานอะไรนี่นะ คือมันไม่ได้เกรียนนะครับผม เพราะว่าตัว mage พวกพวกนี้ต้องการเวลาเนาะ ต้องการการสแปมนะครับผม การออกรีเวทานก็ช่วยได้ แล้ว mage ตัวนี้มันไม่ต้องแบบ vision ร้อยแปดสิบองศานะครับ มันเป็น vision สามร้อยหกสิบ คือตัวเนี่ยเข้าไปนัวไฟได้เลยครับ กับ
All shall be redeemed.
กับมาจ้าเนี่ยน่าจะเหมือนกันเลยครับ mage ประเภทเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวจะล่อเท้าหน่อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถ้าจะเล่น Lauriel ให้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดต้องไปเล่นตอนตึงๆครับผม ตอนโดนลุมเยอะๆ
An ally has been defeated.
ตามไปเรื่อยครับผม
An enemy has been defeated.
แต่ Lauriel ถ้าเจอจูเกอร์เนี่ยมันสู้ไม่ค่อยได้นะครับผม คือมันโซนให้เพื่อนได้ดีมากเลยนะ โอ้ยโดน burst แน่ โดน burst แน่ ถอยก่อน
An ally has been defeated.
ที่บาไปหมดแล้วนะครับ
Enemy bloodbath.
Birthday ใครครับผม ใครเกิดวันนี้ครับ อ๋อนี่โอเค สูสี สนุกสนานดี จริงๆมันสูสีนะ แต่เราได้ objective เอ้ย แต่เราได้ tower ได้ barrack ได้ป้อมอะไรเงี้ย เป็นเพราะว่าทีมนั้นต้องมีใครสักคนหนึ่งอะที่แบบโยนโยนนิดๆนะครับผม
I will purge the wicked.
หรือ ว่า เขาเรียกอะไร ไม่ได้เฝ้าเลนนะครับผม รู้สึกว่าทีมมันสูสี skill play สูสี แต่เหมือนกับมีใครเสียตำแหน่งนะครับผม ผมว่าลิงอะลิงก็เล่นไอ้นี่ปะ แปลกๆเนาะ มาหน่อยครับผม นี่คือดาวสี่สิบแล้วนะ ยังไม่เปิดวงเลย
In there is heaven, in there is
ไปลุย ไปเลือดครึ่งหลอดนี่แหละเอามังกรก็ได้เอ้ยคองก็ได้นะ แต่เรายังไม่ตายเลยนะเอาตรงๆเราไม่เอาคองหรอครับเหมือนกับมีการฟาร์มเกิดขึ้นนะครับผม อุ้ยแต่เอ ลสูเหมือนฟาร์มครับผมจริงๆ
All shall be redeemed.
timing เราได้เปรียบนะ snowball น่าจะรีบจบนะครับผม เหมือนจะค่อนข้างจะแยกฟาร์มนะครับ มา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 แรงให้ สังเกต damage สีม่วงนะที่เราทำกับตัวคองมันเยอะมากนะ ดี พี เอส นี่คือ ดี พี เอส นะครับผม
Heaven guides
สังเกต damage ม่วงๆที่โชว์นะครับผมแล้วก็มี damage สีขาวสลับกัน ค่อนข้างจะดี
My patience wears thin with you.
เดี๋ยวเราปล่อยเลยแล้วก็นัวไฟนะเปิดเลย สวย กันไปเนี่ยต้องการดูเหมือนลิงเขาเล่นเป็นสเกลนะครับผมแต่มันไม่ค่อยดีนะครับผมจริงเหมือนลิงมาทดสอบเนาะ แต่ต้องมีคนดราม่าว่าผมเล่นธรรมดาไม่ไม่ค่อยจะได้ทดสอบ item เท่าไหร่
Your team has destroyed a tower.
ปึ๊บปึ๊บ
Onslaught. Double kill.
คือมันจะ safe มาก Lauriel สูตรนี้นะครับผม ก็ถือว่าดีนะ
An ally has been defeated.
ก็คือเหมือนตัดมาใจออกเนาะแล้วก็เติมรีเวทานเข้ามาแทนแล้วถามว่ามาใจมันจะได้เวทมนต์เนาะ ก็เวทมนต์หายไปไหนก็ได้มาจาก buff ฟ้านะลด cooldown หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้จาก buff ฟ้ามาอีกยี่สิบแล้วก็ได้กรอกเลือดที่สูงปี๊ดมานะครับจากรีเวทานเนาะ หน้าแนบเท้า
I am heaven's will.
โอ้โหได้ที่หนึ่งเฉยเราไม่ค่อยได้ค่านะครับผม โอเคเลยนะครับกับ Lauriel สายขวานนะครับผม เออเจ๋งว่ะสูตรเนี้ย ใช้ได้เลยนะเฮ้ย สิบสองจุดหนึ่ง คะแนนเลยเหรอ